Kia Sportage 4 Wheel Auto 4 Wheel ปี 1997 นะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้หายากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้สีสวย ระบบ 4 Wheel ใช้งานได้ครบ ภายในเดิมๆครับ เกียร์เดิมติดรถมาจากโรงงาน คอนโซลสภาพสวยแผงหน้าปัด แผงข้าง ยางอะไหล่เดิมมีครบครับ โช้คฝาท้ายยังดีอยู่ครับ คันนี้แต่งยกสูงมาเรียบร้อยแล้วครับ เอกสารครบเพิ่งโอนมาเมื่อเมษาปี 65 ภาษีต่อแล้วปี 66 ถึงปี 66 ปีหน้าเลยนะครับ เครื่องเดิม 2,000 ซีซี ประหยัดน้ำมันครับ คันนี้ขับมาจากสุโขทัย ดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์เดิมติดรถมาเลยนะครับ จากโรงงาน สภาพดีอยู่ คานหน้าเดิมซอกเดิมไม่มีชนทำสีมานะครับ เคาะทำสีไม่มีนะครับ เนี่ยฮะ จะแห้งๆ ถ้าโดนชนมาจะยับแล้วก็สีมันจะเงาๆนะครับ วิธีดู รถชนมาครับ ก็ดูพวกซุ้มพวกนี้ครับ ความร้อนปกติขับทางไกลได้เลยครับ ระบบเกียร์ 4 Low 4 High ใช้งานได้ครบ มีรีโมทประตูเซ็นทรัลล็อก ใช้งานได้นะครับ ล็อกได้ปิดได้ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ ปลดล็อกก่อนสตาร์ทนะครับ เครื่องเดินเรียบครับ แอร์เย็น ตอนสตาร์ทเช้าๆ เครื่องจะเร่งให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวก็จะลงมาปกติ นี่ครับ จะลงมานิ่งเหมือนเดิมนะ เหมือนเป็นการเร่งช่วยสตาร์ทเวลาเครื่องเย็นอยู่นะครับ เครื่องแน่นไม่มีไอไม่มีควันขาวนะครับ ล้อแม็ก OZ พร้อมยางเบอร์30นะครับ ชุดนี้ประมาณ 20,000 กว่า เดี๋ยวเราลองเทส ขับแถวบ้านดูนะครับ เกียร์ออโต้ไม่มีกระตุกนะครับ ไม่ต้องรอ ถอยหลัง เดินหน้าไม่กระตุกไม่กระชากนะครับ ช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดังครับ คันนี้เอาไปลุยเที่ยวป่าแคมปิ้ง ฐานล้อสั้นลุยได้ทุกที่ครับ ไม่ยาวเหมือนพวกกระบะท้ายยาวๆจะติดเวลาขึ้นชันๆมุมชันนะครับ คันนี้มันจะสั้นแล้วก็ มุมจากมุมงัด จะพิ้วอยู่ ขับสบายแอร์เย็น ไปเที่ยวได้ทุกที่ครับ ไม่รู้จะมีที่ให้ลองโฟร์วิวหรือเปล่านะ แต่ว่าเมื่อวานลองเข้าแล้วครับ 4 low 4 high ใช้ได้ครบ เข้าเกียร์ 4 นะครับ เกียร์หลักไปที่เกียร์ว่างก่อน 2H ขับ 2 เลื่อนลงมาอย่างนี้เป็น 4 High นะครับ เวลาเราเข้าแล้วเกียร์ 4 หน้าปัดก็จะโชว์ 4 wheel ถ้า 4 low เราก็ดันขึ้นไป เหมือนปอปลาเกียร์ปอปลา เราจะเข้าได้แล้ว สงสัยตรงนี้เป็นที่เขาลองเทสไม่ได้นะครับ แต่ว่ารับประกันระบบ 4 wheel ทำงานใช้งานได้ครบ ถ่ายรอบคันครับ